สวัสดีครับ มาพบกับพ่อตังตังหำโต้นอีกแล้วนะครับ วันนี้เช้านี้ ก็เดี๋ยวพาเที่ยวตำบลท่ามะไฟหวานนะครับผม อันนี้ตำบลท่ามะไฟหวานจะเป็นอำเภอแก้งคอนะครับผม ส่วนตำบลท่าเห็นโงมของพ่อตังตังก็จะเป็นอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดชัยภูมิ อันนี้ก็ สี่ตำบลนะครับผมที่อยู่บนหุบเขาภูแลนคาแห่งนี้ ตำบลท่าแหงโงมตำบลทรัพย์สีทองนี่จะเป็นอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ตำบลเก่าย่าดีตำบลท่ามะไฟหวานจะเป็น อำเภอ แก้งคร้อนะครับ ก็จังหวัดชัยภูมิเหมือนกัน เพียงแต่คนละอำเภอนะครับ แต่ก็เร็วๆนี้นะครับผมก็จะเขาจะ ขึ้นเป็นอำเภอลำปะทาวนะครับ ทั้งสี่ตำบลนี่ เป็นเขตของอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ตำบลท่ามะไฟหวานก็ใหญ่เหมือนกันนะครับก็ ดูการพัฒนาดูการอะไรก็ ดูดีกว่าเมื่อก่อนเยอะอยู่นะครับ ถนนหนทางก็ กว้างขวางใช้ได้ครับ ตำบลท่าโงม พื้นที่ถนนชนบทมันจะคับแคบไปหน่อย แต่ว่าอันนั้นได้เปรียบ ที่เขามีตลาด กับข้าวตลาดสดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางด้วย นะ แต่ถ้าถ้าตำบลท่ามะไฟก็จะเป็นเหมือน ทางผ่าน มากกว่า ก็ เดี๋ยวจะพาไปชมว่า มีอะไรที่แบบน่าชมกันบ้าง นะครับ ตำบลเขาก็ใหญ่มากนะครับ ถนนหนทาง โล่ง กว้างขวาง ไม่แออัด ส่วนวัดวาอารามเขาก็จะมีสองวัดนะครับ อันนี้พื้นที่ตลาดสดเขานะครับก็ของท่ามะไฟตำบลท่ามะไฟก็จะมี พื้นที่ตลาดสดอยู่สองที่ตลาดกับข้าวแต่ว่ามันเป็นตลาดเล็กครับ ชาวบ้านแถวตำบลท่ามะไฟก็ไปซื้อกับข้าวที่ตำบลท่าโงมเยอะแยะนะครับ เพราะว่าตลาดใหญ่กว่ากันแล้วก็ มีของให้เลือกมากมายนะครับ เส้นทางนี้ก็น่าจะไปวัดป่าสุกโตนะครับผม นะ ก็เป็นที่ขึ้นชื่อเรื่องนามของจังหวัดชัยภูมิเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะมาเที่ยวก็แวะมาได้นะครับ ก็มีวัดพระธาตุชัยภูมินะวัดพระธาตุจะเป็นของ อาจจะอยู่ บ้านภูสองชั้นนะครับของตำบลเก่าย่าดี ส่วน วัดสุกโตก็จะเป็นอยู่วัดท่าเวอร์ถ้าจำไม่ผิดเป็นของตำบลท่ามะไฟหวาน ส่วนวัดพระใหญ่ก็จะเป็นของวัดบ้านตำบลท่าหินโงมนะครับอยู่ในตำบล ก็ แล้วก็จะมีวัด พระธาตุ เกตมุนีนะครับก็จะเป็น ของ ที่ ที่อยู่บ้าน หนองแวงนะครับเป็นของตำบลสปีทอง ทุกตำบลก็จะมีวัด ขึ้นชื่อทุกตำบลนะครับแล้วก็ หน้า เที่ยวหน้ากราบไหว้หน้าสักการะบูชานะครับผม นักท่องเที่ยว เพื่อนๆท่านใดอยากมาเที่ยวก็ เชิญกันมาได้นะครับ อันนี้พ่อตังๆก็จะพา มาถ่าย คลิปชมวิวให้ดูนะ ก็นานๆได้ผ่านมาครั้งนะครับก็ ทิวทัศน์ รอบๆ ถนนเส้นนี้ที่ออกจากท่าตำบลท่ามะไฟหวานมาก็จะ ไปได้หลายที่นะครับแหล่งท่องเที่ยว ไปวัดป่าสุกโตนะครับผมแล้วก็ไปป่าปง ป่าปรงพันปีนะครับผม ที่ไกลที่สุดในหุบเขานี้แหละ นะ พอต่างๆไปไม่เคยถึง เพราะว่ารถเราไม่ใช่รถโฟร์วิวครับ ต้องใช้รถโฟร์วิวเท่านั้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพ่อตังๆจะเก็บภาพสวยๆมาฝากนะครับ อันนี้พ่อตังๆลืมชื่อหมู่บ้านว่าชื่อหมู่บ้านอะไร นี่วัดผาสวรรค์ก็มีนะครับ อ๋อวัดวัดผาสวรรค์บ้านท่าเวอร์นะครับ วัดป่าสุกโตไม่ใช่นะครับ พ่อตังๆขอประทานอภัยด้วย น่าจะจำชื่อบ้านผิด อันนี้วัดผาสวรรค์ ก็ไปทางเดียวกันแหละครับวัดป่าสุกโตนะ ตำบลท่ามะไฟเขาอ่าเขามีหลายวัด อันนี้น่าจะเป็นใบต้นใบกระท่อมนะครับนี่ก็ ฟาร์มองุ่นนะครับ นะ สวนฝรั่ง สวนฝรั่งในไทย ฝรั่ง ฝรั่งบักสีดานะครับไม่ใช่ฝรั่งที่อยู่เมืองนอกนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณมาก ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ พ่อตังตังหำโต้นนะครับผม ทางเฟซ อีกช่องทาง หนึ่งก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับ พ่อตังตังหำโต้น Channel นะครับ แล้วก็อีกช่องก็เป็นพ่อตังตัง Channel เฉยๆนะครับ กดเข้าไปติดตามกันได้แล้วก็กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับถนนหนทางตำบลท่ามะไฟที่ออกไปหมู่บ้านต่างๆนะครับ มีลงเนินมีขึ้นเนินนะครับ ก็มีรีสอร์ทรีสอร์ทกันให้เช่านะครับใครจะมาเที่ยวก็ มีรีสอร์ทเยอะแยะนะครับ พ่อตังๆไม่กล้าเข้ารีสอร์ท นะ เป็นคนที่กลัว กลัวคำพูดนะครับ พ่อตังๆ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นบ้าน วังวังตะเข้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลืมอ่าน ลืมอ่านป้ายหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเลยมัวแต่ดูคลิปนะ แต่ถนนหนทางเขาทำใหม่กันหมดแล้วนะ นะครับลงเนินขึ้นเนินโอ้สวยมากเลย ที่นี่ชัยภูมิแต่ฝั่งท่ามะไฟนี่ มีแต่ป้ายทะเบียนขอนแก่นนะครับผม <laughs> เพราะว่าเขาอยู่ฝั่งนี้เขาติดฝั่งขอนแก่นเขาก็เลยซื้อรถซื้อลา ถอยรถถอยลา แถวขอนแก่นเยอะนะ แต่ฝั่งพ่อตังๆก็จะป้ายทะเบียนชัยภูมินะ นี่ครับก็เป็นหุบเขานะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านวังวังตะเข้ สมัยสมัยดึกดำบรรพ์เขาเขามีตะเข้ดุ ก็เลยมาตั้งชื่อบ้านบ้านวังตะเข้นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นบ้านท่าทางเกวียนหนึ่งกิโลบ้านท่าเวอร์สามกิโล อ่านไม่ทันนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับ มีพระอยู่บนภูเขาด้วยนะครับไม่รู้ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นกันเปล่า มีฟาร์มวัวนะ นี่บ้านท่าทางเกวียนนะครับผมหมู่ที่ห้านะตำบลท่ามะไฟหวานอำเภอแกล้งแก้งคร้อนะ วันนี้ลิ้นมันไม่ไปนะ ก็เป็นทาง คอนกรีตนะครับ เดี๋ยวจะถ่าย ภูเขาสวยๆให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวหาที่ จอดรถแล้วก็กลับรถก่อน นี่ก็จะเป็นไปทางไป ป่าปรงพันปีนะครับผม เส้นทาง เส้นทางเหมือนเหมือนไม่ใช่ว่าเส้นทางไปเที่ยวนะครับก็เส้นทางในซอยหมู่บ้านเฉยๆอ่ามีม้าด้วยนะครับ เออ มีม้าสี่ตัว นี่ครับ แถวนี้ก็จะมีบ้านติดกับภูเขาติดดอยนะครับ อันนี้ ทางไปวัดผาสวรรค์นะครับแล้วก็ไปป่าปรงพันปีนะครับ เส้นทาง ถนนคอนคอนกรีตนะครับก็จะ ตรงเพลงนิดนึง สมัยก่อน อ่า ยังไม่มีคอนกรีตนะครับเป็นถนนลูกรัง พ่อป๋าเคยขับรถเก๋งมาดับคาที่ <laughs> ติดแงกติด เขาเรียกว่าอะไรติดขี้โคลนเนี่ย เพราะว่ารถเก๋งขับเคลื่อนล้อหน้าเนาะ ต้องใช้รถไถลากจูงไปออกไป เนี่ยครับ เนี่ยเป็นหุบเขานะครับผม ก็สวยงามนะครับ นี่ครับ แถวนี้ก็จะเป็นหุบเขานะครับ อยู่อยู่ในหุบเขา นี่ครับรอบๆ นี่ครับก็จะเป็นหุบเขานะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ รอบๆข้างก็จะเป็นหุบเขานะครับ นี่ครับ รอบๆข้างก็จะเป็นหุบเขานะ น่าอยู่มาก เดี๋ยวพ่อตังๆก็จะเดินทาง กลับบ้านแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ผ่านเข้ามาชมก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ พ่อตังๆหำโต้นนะครับผม อีกช่องทางหนึ่งก็ ช่องทางยูทูบเบอร์นะครับผม พ่อตังตังหำโต้น Channel นะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ฝากแชร์ฝากกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพ่อตังๆจะหาถ่ายคลิปอะไรมาให้ชมกันมาลงให้ชมกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ